และไปต่อกันที่นักศึกษาของมหาวิทยาลัยเจ้าพระยานะคะก็คว้ารางวัลชนะเลิศประเภทชมรม To be number one ในสถานศึกษาระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาดีเด่นค่ะ ตามที่จังหวัดนครสวรรค์ได้เข้าร่วมการประกวดกิจกรรมดำเนินงานโครงการ To be number one ในงานมหกรรม To be number one ระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ Impact เมืองทองธานี สำหรับผลการตัดสินในรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศปรากฏว่านักศึกษามหาวิทยาลัยเจ้าพระยาจังหวัดนครสวรรค์สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศประเภทชมรม To be number one ในสถานศึกษาระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาดีเด่นมาครองได้สำเร็จ ซึ่งจากการเปิดเผยของนางสาวณัฐรุจาเสี่ยงเทศ ประธานฝ่ายประชาสัมพันธ์ To be number one มหาวิทยาลัยเจ้าพระยากล่าวว่า ทางมหาวิทยาลัยได้ดำเนินการจัดตั้งชมรม To be number one ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ส่งผลงานเข้าร่วมประกวด ทั้งดำเนินกิจกรรมทางด้านกีฬาและการแสดงดนตรี
เสนอผลการดำเนินงานของชมรม To be number one มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา จังหวัด
ว่าสตรีไทยดีเด่น และลูกที่มีความกตัญญูต่อแม่ในวันแม่แห่งชาติที่
ในการประกวดในระดับประเทศนะคะ ได้แบ่งการประกวดออกเป็น สอง part ค่ะ คือ part แรกนะคะ การลงพื้นที่ในในชมรมของเรานะคะ ก็ทางคณะกรรมการในโครงการเนี่ยได้มาประเมินการตรวจประเมินพื้นที่การตรวจประเมินชมรมของเรานะคะ ก็ได้ทำการไปประกวดต่อณ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ การ present ในบูธและ สอง การ present บนเวทีค่ะ และในการ present ของเราในวันนั้นทำให้เราได้รับรางวัลชนะเลิศกลับมา และเรายังได้รับโล่พระราชทานนะคะ จากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีองค์ประธานโครงการค่ะ สำหรับรางวัลความสำเร็จในครั้งนี้นะคะ จะขาดไม่ได้เลยก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ ท่านชัยโรจน์มีแดง และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือท่านผู้ใหญ่ใจดีของเราท่านอธิการบดี ท่านดรจินวิภาตกัดและท่านคณะผู้บริหารระดับสูงนะคะ ที่คอยสนับสนุนขับเคลื่อนกิจกรรมชมรมของเราค่ะ และขอฝากชมรม To be number one ชมรมดีๆอีกหนึ่งชมรมนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวนครสวรรค์ทุกๆท่านพ่อแม่พี่น้องสามารถติดตามรับชมกิจกรรมความเคลื่อนไหวของพวกเราได้นะคะที่ Facebook To be number one เจ้าพระยา University และคลื่นวิทยุ หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ ซึ่งเรานะคะจะออกอากาศในวันพุธช่วง สี่โมงเย็นถึง ห้าโมงเย็นค่ะ สมาชิก มีสุข สนุก อบอุ่น คุณภาพ ห่างไกลยาเสพติด เย้
<laughs> ส่วนทางด้านของท่านอาจารย์ดารัศสิริวิริยกุลวิภาตรกัดรองอธิการบดีฝ่ายบริหารมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาก็ได้เปิดเผยถึงการประกวดในครั้งนี้นะคะว่าเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนรู้จักถึงการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และเปิดโอกาสให้แสดงออกในทางที่เหมาะสมซึ่งจะเป็นแรงขับเคลื่อนที่ดีที่จะส่งผลให้เยาวชนได้เติบโตขึ้นไปเป็นกำลังที่สำคัญในการช่วยพัฒนาประเทศในอนาคตค่ะ
เรื่องของโครงการ To be number one ก็ถือว่าเป็นโครงการหนึ่งซึ่งมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาให้ความสำคัญอย่างที่สุดค่ะ เพราะว่าในส่วนแรกก็คือถือว่าเป็นโครงการซึ่งมาจากพระราชดำริของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ ของเรานะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลสูงสุดที่จะได้ทำถวายพระองค์ท่าน อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็เพราะว่าเป็นโครงการซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งทั้งต่อเยาวชนของเราแล้วก็ต่อประเทศชาติของเรานะคะ ก็เป็นที่ทราบกันถึงเรื่องของความร้ายแรงของยาเสพติดที่ทำร้ายทำลายทุกคนทุกภาคส่วนอยู่แล้วนะคะ ประการสุดท้ายก็น่าจะมาจากการที่เราเชื่อมั่นนะคะในความคิดจิตวิญญาณ ในความสามารถของลูกและศิษย์ของเราคือนักศึกษาทุกคนค่ะที่ได้ร่วมมือพร้อมใจกันนะคะ ในการเข้ามาทำโครงการนี้อย่างเต็มที่ทั้งเพื่อพวกเขาเองแล้วก็เพื่อเพื่อนๆพี่น้องเยาวชนทั่วทั้งจังหวัดของเราทั่วประเทศและทั่วโลกค่ะ